พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้วันนี้เวลา17นาฬิกา55นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพันษา90พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง12สิงหาคม2565 นวประศิริรัตนาสดารามและพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยพระบรมหาราชวังในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาพาเดเรนทิราเทพยบดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้สมเด็จพระกนิธิาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพ rat ร,ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวัสคขวัตรวรขัติยราชนารีและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ้นเนฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับสเสด็จนพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงชานหน้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพัรษา90พรรษา12สิงหาคม2565ผ้าไตรและย่ามที่ระลึกแด่บรรพชิตจีนและยวนและทรงรับการถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของบรรพชิตจีนและยวนจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางกระทงดอกไม้บนผานหน้าฐานชุกกะชีทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏติมากรทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่าณภาลายัยและทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหาบงคลชนเฉลิมพระชมพัรษา90พรรษา12สิงหาคม2565แด่พระราชาคณะ5รูปที่จะเจริญพระพุทธมนวนวคหายุสมะธรรม เสร็จแล้วเสด็จพระราชนิเนินไปทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ที่ทำบ้านศิลาเทียนเท่าพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสุริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในตู้ข้างทำมบ้านศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศหล,ล้านภาลัยจากนั้นประบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การทองใหญ่บูชาพระตนะไตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูปเทียนเครื่องนรมัสการทองทิศบูชาพระตนะไตรต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาจสงพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนตวะหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนพระแท่นพระทวารกลางโหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถประทับรถจนพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรารวินิจฉัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทร a วินิ t h ัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปะดณมหาเสวตฉัตรทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในตู้ข้างพระแท่นพระนพปกรมหาเสวตฉัตรและทรงจุดทูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพกรที่โต๊ะหมู่แล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปกรมหาเสวตฉัตร ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพประดลนมหาเสวตฉัตรและทรงจุดทูบเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพกร้ที่โต๊ะหมู่จากนั้นทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9้าและพระพุทธรูปประจําพระชมวานของสมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k i พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพประดลนมหาเสวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัส,สก,การทองทิศต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนพระรองที่ระลึกได้สมเด็จพระอริยวงศ์สาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะ เสร็จแล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระจมพันษา90,000ษา12สิงหาคม2565แด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ91รูปทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจบแล้วพระสงฆ์91รูปจเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชจมพัรษา9 0พรรษา12สิงหาคม2565 เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริงอุบาเกงทรงประเคนพระครอบพระกริงอุบาเกงได้สมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วถวายอดิเรกถวายพระพรล,ลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพพรบดมหาเสวตฉัตรทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรราวินิจฉัยประทับรถจนพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับช่องวังหลวงอันหนึ่งเวลา12นาฬิกาทหารฝ่ายต่างๆยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชเจานมีพัน,น 1, ปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพัรษา9 0พรรษา12สิงหาคม2565ฝ่ายละ21นัดซึ่งกองทัพอกโดยกรมทหารปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์ยิงปืนใหญ่ณนะบริเวณท้องสนามหลวงกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์กรมทหารราบที่1กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินยิงปืนใหญ่ณนะป้อมวิชัยประสิทธิ์พราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ และกองทัพอากาศโดยกรมทห,หารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยประชาการอากาศโยทินยิงปืนใหญ่หน้าลานอเนกประสงค์โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริย์ธิราช